สวัสดีค่ะ มาพบช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้นะคะ คุณไม่ชอบยุ่งกับใคร แต่ทำไมคนอื่นๆ อยากยุ่งกับคุณคะอ่ะเรามาดูเลยเนาะ ตัวคุณเนี่ยใบแรก <laughs> ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครเนาะแต่ทำไมมีแต่คนอยากยุ่งกับคุณคะทำไมดูซิ ดูซิพลังงานของคุณนะแม่หมอไม่เดี๋ยวนี้แม่หมอไม่เปิดแบบห้าใบเนาะเพราะว่ายังไงเหมือนเราดูของคุณอยู่แล้วอะ อ่ะขอใบนี้ โอ้โหใบแรก ทำไมคุณไม่ชอบยุ่งกับใคร โอ้ ใบแรกขึ้นสิบดาบ บอกเลยว่าชีวิตคุณเจออะไรมา ถึงขนาดนู่นไปลอยคออยู่ในทะเลคนเดียวแล้ว เพราะอะไรเพราะเจอมาเยอะเจอเรื่องโอ้โหหลายเรื่องราวมากในชีวิตเนี่ยตั้งแต่เด็กด้วย เจอมาตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้ก็ยังเจออยู่ เจอ ที่ไม่ชอบวุ่นวายกับใครเพราะเจอเรื่องแบบนี้มาเรื่องไม่ดีทุกอย่างเลยในชีวิตค่ะ อืมบางคนโดนตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย อืมโดนทำร้ายมาตั้งแต่เด็กเนี่ยปักหลังคุณเลยอะ ติดอยู่ที่หลังคุณอะพูดง่ายๆแค่นั้น อืมเจอเรื่องไม่ดีที่สุดแล้ว บอกเลยว่าที่สุดอ่ะต่อนะ อือหือ มันมันจะไม่ให้คุณไม่อยากยุ่งกับใครได้ไงอะ เจอสิบดาบขนาดนี้ ที่สุดของที่สุดแล้วจ้ะ เรื่องร้ายก็มาที่คุณ โชคไม่ดีก็มาที่คุณหักหลังก็มาที่คุณอย่างนี้เลย แทงข้างหลังหักหลังเพื่อนโอ้ยสารพัดสิบดาบเนี่ย เจอมาหมดแล้ว แล้วได้เรียนรู้แล้วเห็นไหมสู้อืม เพราะอะไรอ่ะ ใบที่สองขึ้นเจ็ดวานอ่ะบนบ่งบอกเลยโอ้โหคุณโดนรังแกอ่ะ ในบางคนอาจจะโดนเพื่อน เพื่อนที่คุณคิดว่าเขาเป็นเพื่อน เขารังแกคุณอ่ะบางคนโดนนินทาลับหลังใส่ร้าย ป้ายสี อืมเอาความดีของคุณไปให้ตัวเองหมายถึงคนอื่นนะ แม่หมอมองนะคุณเป็นคนที่สู้นะเวลาทำอะไรเนี่ยทำจนถึงที่สุด สู้ไม่ไม่กลัวอะไรด้วยไม่ไม่ไม่มีความคิด ท้อด้วยเป็นคนที่สู้เอาการเอางานมากถ้าถ้าพูดเรื่องงานนี่โอ้โห งานนี่แบบว่าที่หนึ่งอะ ทำทำจน ได้รับความเชื่อใจทำทำจนหัวหน้ารักอะพูดแค่นั้น เพราะคุณเป็นคนขยันใบแรกไอ้ใบที่สองขึ้นเจ็ดวานเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดฉลาดขยันสู้ไม่กลัว จะโดนรังแกก็ไม่กลัวจะโดนว่าร้ายใส่ร้ายนินทาลับหลัง คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นอะเข้าใจไหม แต่คนโหแต่คุณเจอใบแรกสิบดาบอย่างเงี้ยแม่หมอมองเลย โห เผลอๆนะยังยังปักอยู่อยู่เลยอะยังเจออยู่เลยอะโอ้โหแล้วใบที่สาม สตาร์ เพราะคุณมันโดดเด่นเกินไป คุณมันโดดเด่นเกินไป คุณไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะ เหมือน star ไม่ชอบนะ ชอบอยู่คนเดียวแต่ แต่คนมักจะชอบมอง มองดาวใช่ไหม star ก็คือดาวเนาะ มักจะมอง มองแล้วก็คิดต่างๆนานา บางคนอาจจะคิด โอ้ คุณเป็นคนดีอย่างนี้ ดีจริงไหม เสแสร้งเปล่าอะไรเงี้ย หรือบางคนเนี่ย อุ้ยสวยเนาะ อุ้ยน่ารักเนาะ สวยเนาะ อุ้ยเก่งเนาะ คนมองดาวบางคนมันก็คิด คิดไม่เหมือนกันอะมันบ่งบอกถึงมองคุณนั่นแหละ คนผู้คนมองคุณอะแต่ที่รู้ๆมีคนเขาไม่ชอบความเด่นของคุณ ความเก่งของคุณ อืม เขาไม่ชอบ คุณเด่นแต่คุณเด่นโดยการที่คุณนิ่ง เงียบ แต่การที่คุณนิ่งเงียบกับ กับ กับกลายเป็นคุณเด่นอะทำให้คนอยากรู้อยากเห็นทำให้คนอยากจะยุ่งเรื่องของคุณอะอืม อ่ะต่อ โห แต่คุณไม่อยากยุ่งกับใครเลยจ้ะ อยากอยู่โดดเดี่ยวเหมือนดาวนี่แหละ แต่มันเด่นอะเข้าใจไหม การที่คุณไม่อยากยุ่งกับใคร มันกลับเด่น มันทำให้คนอื่นอยากจะกลับเข้ามายุ่งกับคุณแทน แปลกมาก อ่ะ ต่อ ขอไปนี้ อือหือ เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่มองอะไรก้าวไปข้างหน้า แม่หมอบอกนะ ในบางคนอดีตเจอเรื่องอย่างนี้มา ปัจจุบันมองใหม่แล้วนะ เป็นคนที่มองใหม่ มองไปสู่จุดที่ดี มองไปในด้านที่ดีๆ สามไม้เท้าขึ้นอย่างเงี้ย คุณ คุณไปแล้ว คุณนำมาแล้ว ไม่ได้มา มาแบบยังสู้คนอื่น ในบางคนอาจจะมีนะ ยังอยู่นี่อยู่ แต่บางคนไปแล้วจ้ะ บางคนไปแล้วนำมาแล้ว อืม เหมือนดาวเลยเห็นไหม ย้ายที่ย้ายถิ่น บางคนย้ายถิ่นฐาน ย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายประเทศก็มี คุณสังเกตไหมนู่น พระอาทิตย์นู่น ไหม ออกมายืนยันแล้วจ้า ถ้าไพ่ ถ้าไพ่อันไหนเจอพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่อ่ะ อันนี้มันมีพระอาทิตย์บดบัง บดบังก็จริงนะ แต่มันก็มี ไม่ใช่พระอาทิตย์ <laughs> มันเหมือนพระอาทิตย์ไหม เหมือน เหมือนกำลัง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นหรือกำลังจะลง กำลังจะลงหรือเปล่า อืม แต่อันนี้มีพระอาทิตย์เห็นไหม กำลังจะขึ้นนะจ๊ะ แม่หมอบอกว่ากำลังจะขึ้น เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเดินไปข้างหน้า การเดินไปก้าว ก้าวต่อไป อ่า ประมาณนี้ อ่ะต่อ โห จะไม่ให้คุณไม่อยากยุ่งกับใครได้ไง เจออะไรมาขนาดนี้ บอกเลย บางทีไม่อยากยุ่งกับใคร แต่เขามาอยากมายุ่งกับคุณเอง อ่ะ ต่อไปอะไร อือหือ สามเหรียญ คุณเป็นคนที่ชอบให้การช่วยเหลือคนอื่นนะ เป็นคนที่เวลาทำงานร่วมกับใคร คนที่เข้ามาชิใกล้ชิดคุณอ่ะ หรือมาได้ทำงานร่วมกับคุณ หรือได้มารู้จักกับคุณแบบสนิทเลยนะ เขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง เป็นคนที่ชอบช่วยคนหนึ่ง เป็นคนที่มองอะไร ก้าวไปข้างหน้า อ่า คนที่เขามาอยู่ใกล้ๆคุณ เขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้จม บางคนเนี่ยไม่ได้จมอยู่กับอดีตแหละ แม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะว่าใบแรกมันขึ้นสิบดาบเนี่ย บางคนไม่ได้จมกับอดีต แล้วก็ไม่ได้ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายด้วย อ่า แต่คนมักจะเข้ามาหาคุณเอง เพราะเขาเห็นคุณเป็นคนที่มองอะไรก้าวไปข้างหน้า มองอะไรไปข้างหน้า มองอะไรแตกต่างกับพวกเขา คือมองมองในเรื่องดีๆ อ่า คนอื่นเขามองอะนะ เขาก็เลยอยากจะขอ อยากจะเข้ามายุ่งกับคุณ เพราะบางคนอาจจะอยากจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ ประมาณอย่างนั้น อ่ะต่อ บอกเลยเวลาทำงานทำการกับใครเนี่ย โอ้โห คนที่เขาร่วมงานกับคุณเขารักคุณนะ บอกเลย อ่ะต่อใบนี้นะ อะไร โอ้โห Magician ในบางคนเนี่ยชอบทำงานอะไรที่แบบทำคนเดียว มีลับลมคมใน ดูคล้ายๆเหมือนเป็นคนที่มีลับลมคมใน แต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นเหมือนนิสัยของคุณ มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนตัวคุณอะ ตัวตนคุณที่มันคุณไม่ค่อยชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายอะ ถ้าไพ่ The Magician ขึ้นมาแม่หมอบอกคุณเป็นคนที่รู้อะไรเยอะนะ อืม มี มีทุกอย่างในตัวเอง ด้านร้ายคุณก็มี ด้านดีคุณก็มี ช่วยเหลือคุณก็มี สติปัญญาคุณก็เกินดีกว่าทุกๆคน ดีกว่าคนทั่วไป เพราะมันมีไพ่สามไม้เท้าเนี่ย แถมยังขึ้นกับอันนี้ด้วย แล้วขึ้นกับอันนี้อีก แม่หมอบอกเลยว่า โอ้โห คุณเนี่ย เก่ง เก่งหลายด้าน อืม ต่อ Magician ขึ้น บางคนที่ชอบอะไรแบบลึกลับลึกลัก <laughs> ชอบศาสตร์ ชอบศาสตร์ตัวเลขเนี่ย บางคนชอบศาสตร์ตัวเลขด้วยนะ ชอบ เอ่อ ชอบสะสมของเก่าเลย บางคนชอบสะสมของเก่าด้วย บางคนชอบพระก็มี เออ แม่หมอมองว่าเหมือนจะมีพระนะ บางคนชอบพระ สะสมของเก่า อาจจะเป็นอะไรไม่รู้ หรือเป็นอะไรก็ตามที่เป็นของเก่าๆที่คุณยังไม่ได้ใช้แล้ว แต่คุณก็ยังเก็บไว้อะ ตัวคุณอะ อ่ะต่อ อุ้ย เอกสอดขึ้นใบแรก อืม เป็นคนที่มีแนวคิดแบบ ที่สุด เป็นคนที่มีแนวคิดใหม่ๆ เป็นคนที่ชัดในแนวคิด เป็นคนที่มีคนชอบคุณตรงนี้นะ คุณทิ้งสิบดาบ แม่หมอมองอย่างนี้ บางคนทิ้งสิบดาบมา แล้วเปลี่ยนเป็นหนึ่งดาบ หนึ่งดาบคือการ ยกใจตัวเอง ยกสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกต้องแล้ว อ่า ก็คือการทิ้งสิบดาบไปเนี่ย อะไรที่มันเสียใจหรือใครทำอะไรไม่ดีกับคุณ คุณไม่เป็นไร คุณเริ่มใหม่ เหมือนการเริ่มใหม่ อ่า แม่หมอมองนะ คุณเป็นคนที่เริ่มใหม่ แต่เริ่มใหม่ของคุณจะไม่ใช่ให้ใครมารังแกเหมือนสิบดาบได้อีกแล้วนะ คุณสังเกตไหมนี่ถือดาบใบเดียวเนี่ยรอแล้วด่ะ เอกเนี่ย เอกสอด เขาเรียกเอกสอด อืม ตัวคุณจะไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่ง คืออะไรที่คุณซ่อนเอาไว้อะ มัน มันซ่อนไม่มิดอะ มันเลยทำให้คนอื่นเขาอยากจะยุ่งวุ่นวายกับคุณ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับใครนะ ชอบอยู่คนเดียวด้วย อืม เนี่ย ชอบอยู่คนเดียว ยึดถือ ยึดถือตัวตนคนเดียวเนี่ย อยู่คนเดียว รัก รักการใช้ชีวิตคนเดียว ทำอะไรคนเดียวเนี่ย แม้กระทั่งจะไปไหนก็ไปคนเดียวเนี่ย อืม มันบ่งบอกเลยว่า การที่คุณไม่มีใคร เหมือนเหมือนคุณเงียบอะแต่การเงียบของคุณมันเป็น เหมือนพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นๆอยากจะรู้ อยากจะเข้ามายุ่ง อยากจะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณ เหมือนเหมือนเหมือนอยากจะ อยากจะมาเล่นอะพูดง่ายๆอยากจะมาเล่นกับคุณ อืม แต่แต่ว่าคุณไม่ยอมแล้วนะจ๊ะคุณจะเปลี่ยนจากสิบดาบเป็นหนึ่งดาบใหญ่ คือการต่อสู้ เออเวลาเป็นเวลาทำอะไรนี่โหจริงจังมากนะคุณอะอืม ต่อสู้นะจ๊ะเป็นคนที่ต่อสู้ไม่ได้ไม่ได้ยอมให้ใครมาทำร้ายเหมือนสิบดาบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะในบางคน แต่บางคนแม่หมอมองยังยังไม่ได้ไปนะยังอยู่ที่เดิมอยู่เพราะใบแรกขึ้นสิบดาบเนี่ยบางคนยังเจออยู่อะ เผลอๆเจออยู่ด้วยตอนเนี้ย ตอนนี้มาดูดวงแม่หมอนี่ก็เพิ่งเจอมาหมาดๆประมาณอย่างเงี้ยเข้าใจไหม แหมราชินีพระจันทร์ถ้าจับได้อีกเนี่ยก็น่าจะใช่แล้วนะ อ่ะขอใบนี้นะจ๊ะ อู้ สี่เหรียญแม่หมอมองอย่างนี้นะคุณอ่ะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งเก็บหอมรอมริบเป็นคนที่ใช้เงินเป็น ในในบางคนอาจจะขาดแคลนเรื่องเงินด้วย อืมแบบ เหมือนเหมือนอันไหนที่ไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้ แต่แม่หมอบอกสี่สี่เหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ยกับกับสี่กับกับเอกสอดขึ้นมาแบบนี้นะ ตัวคุณเป็นคนที่รู้จักใช้เงินใช้เงินเป็นมีการวางแผนการใช้เงิน แต่บางทีเวลาอยากได้อะไรมักจะจะซื้อไปโดยที่แบบว่า ซื้อไปแล้วพอกลับมาอีกทีพอกลับมาถึงบ้านคิดซื้อทำไม ไม่ได้ใช้ซื้อทำไมมันมีนะนี่บางคนที่ใช้เงินแบบไม่คิดนะเนี่ยแต่บางคนคิดแล้วขนาดคิดแล้วก็ยังบางคนยังตั้งอย่างเงี้ยคล้ายๆเนี่ยเห็นไหมบ้านโดนไฟไหม้ไฟคอกเนี่ย อืมกอดเงินแล้วเนี่ย บางคนถึงขนาดแบบว่าต้องขี้เหนียวอะแต่จริงๆคุณไม่ได้ขี้เหนียวนะแต่คือคุณไม่มีอะคุณก็ต้องเอาไว้ใช้ของตัวเองก่อนอะไรประมาณเนี้ย อืม แม่หมอมองนะบางคนมีมีคนมาขอยืมเงินคุณด้วยแต่คุณไม่ช่วยเขา อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้ช่วยเขาเนี่ยเขาเลยเกลียดคุณ <laughs> เนี่ยมันมีอย่างนี้ เออเพราะเขาเขาคิดว่าคุณมีไงเขาอาจจะคิดว่าคุณมี เออเขาอาจจะคิดว่าคุณมีแต่จริงๆอ่ะคุณอาจจะไม่ได้มีอ่ะเนี่ยคุณอาจจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านทรุดโทรมไฟไหม้แล้วเนี่ย อืมมันบ่งบอกงั้นแล้วคนคนที่เคยมาขอความช่วยเหลือคุณอาจจะไม่ชอบคุณเพราะเคยมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณไม่ช่วยเขาโดยเฉพาะเรื่องเงิน บอกเลยคุณมักจะมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเงิน คุณลองสังเกตชีวิตคุณนะแม่หมอมองงี้ ชีวิตคุณมักจะมีปัญหาเรื่องเงิน ไม่คนนั้นมายืมก็คนนี้มายืมไม่คนนี้มายืมก็ต้องช่วยเหลือที่บ้านอะไรประมาณเนี้ย อ่ะต่อนะคะ ขอใบนี้ อู้ ขึ้นกับสตาร์ด้วย เออแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่มองอะไรไกลเป็นคนที่ชอบทำอะไร แบบกล้าทำอ่ะอ่ากล้าได้กล้าเสียกล้ากล้าลงมือทำ ในบางคนเนี่ยเลยเลยนำหน้าบางคนไปหลายหลายขั้นแล้วเนี่ยเหมือนเลยนำหน้าอันเนี้ย อืม ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เด่นกว่าคนอื่นเนี่ยเด่นอันนี้ก็คือการเด่นก็ได้นะคือทำงานเยอะแต่เด่นน่ะ อืมแต่การที่คุณทำเยอะแม่หมอมองอย่างงี้ คุณก้าวไปอยู่อยู่ที่ใหม่แหละ ไปในที่ใหม่เนี่ยบางคนไปในที่ใหม่จะเด่นดังนะ เพราะมันขึ้นกับ Star ด้วย งานอะไรที่คุณทำคุณทำอยู่ แม่หมอมองกำลังวิ่งเนี่ยไอหมีกำลังวิ่งเนี่ยแล้วไม้เนี่ยมันบ่งบอกถึงคุณกำลังทำอยู่ เดี๋ยวคุณทำตอนเนี้ย คุณอาจจะยังไม่มียังยังเหมือนยังยังกอดเงินอยู่เนี่ย แต่เดี๋ยวมันขึ้นกับ Star ด้วย การที่คุณทำงานเนี่ยมันเด่นความความเด่นของคุณมันจะทำให้คุณมีเงินขึ้นนะมีชื่อเสียง มีชื่อเสียงแล้วก็มีเงินขึ้น จากการทำงานนะ หลักๆเลยมาจากการทำงานของคุณ อืม คุณกำลังวิ่งเนี่ย บางคนกำลังทำอยู่เหงื่อตกเลยเหนื่อยนะ ยังไม่ได้เห็นอะไรหรอกแต่ แต่มันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะ อ่า หรือบางคนอาจจะมีชื่อเสียงไปแล้ว แต่ยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะ แต่มีชื่อเสียงแล้วแหละ อ่า เพราะคนมันเยอะเนาะ เออ อ่ะ ต่อ ใบนี้นะโอ้นี่มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ King Wand เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่าคุณเป็นคนมีชื่อเสียง เดี๋ยวคุณจะมีชื่อเสียง ชื่อเสียงคุณเนี่ย โด่งดังไปยันต่างประเทศด้วยนะในบางคน บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับส่งออกก็ได้นะ เพราะแม่หมอเห็นมีเรือด้วยเห็นไหม คุณเป็นคนฉลาดนะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเหมือนก็ได้ก็เสีย อ่าที่แม่หมอบอก เป็นคนที่ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น แต่การที่คุณทำแบบคนอื่นเนี่ย มันสำเร็จอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสำเร็จเนี่ยเห็นไหมอืม มันสำเร็จ แล้วมีคนเห็นสิ่งที่คุณทำอยากจะทำแบบคุณด้วย ก็คือคนที่เข้ามาอยากจะยุ่งวุ่นวายกับคุณนั่นแหละ ก็เห็นคุณไปได้ดีแล้วทำงาน ในบางคนเนี่ยทำงานอะไรอยู่เนี่ย อืม ส่งออกได้เหมือนกันเกี่ยวกับส่งออกหรือค้าขายอย่างเงี้ยทำเกี่ยวกับต่างประเทศอะหรือบางคนไปทำงานต่างประเทศก็มี อืม แล้วแม่หมอมองคุณดังนะ คุณไปทำเนี่ยคุณดัง โด่งดัง โด่งดังจากความสามารถของตัวเอง ดัง โด่งดังจากความเก่งของตัวคุณเองนะ อ่า เนี่ยมันนั่งอยู่บนบัลลังก์นี่เลยเนี่ย คอยมองแต่คนอื่น บางคนเนี่ยอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย อ่า ต่อนะ แต่ <laughs> เก้าวาน แต่มันจะเหนื่อยหน่อยนะ มันจะเหนื่อยหน่อยนะ ต้องทำกับผู้คนแบบ สมมติว่าคุณเปิดธุรกิจแม่หมอมองอย่างงี้ คุณเปิดธุรกิจอะไรก็ตาม มันจะมีคนมาช่วยคุณแหละ แล้วก็ <laughs> มันจะมีคู่แข่ง สมมุติ อันนี้สมมุติตัวใกล้ๆอย่างแม่หมอ แม่หมอจะมีคู่แข่ง อ่า แต่ละแม่หมอแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ เออ ตัวคุณอะเปรียบเสมือนตัวคุณอะคุณจะมีคู่แข่ง อืม แต่คุณเป็นคนเก่งนะ แม่หมอบอก ถ้าเก้าวานขึ้นกับ คิงวานแบบเนี้ยทำกี่ครั้งก็ไม่ยอมแพ้ คุณไม่ยอมแพ้นะ แล้วคุณจะมีคนช่วยเหลือคุณอยู่ อยู่นะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นคนที่สนิทกับคุณ เป็นลูกน้องคุณ เป็นเพื่อนคุณ อืม มันจะมี ถึงจะไม่เยอะ แต่มันมี มันมีคนคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่ บางคนอาจจะให้การสนับสนุนด้านการเงินก็ได้ หรือบางคนอาจจะให้ด้านคำพูด ด้านการปรึกษา คุณไปปรึกษาใคร เขาก็จะช่วยคุณในเรื่อง support support ในเรื่องคำปรึกษา อืม ประมาณอย่างนี้นะอ่ะต่อ แล้วคุณไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใครนะ เก้าไม้เท้าแหมเก้าไม้เท้ายังขึ้นกับคิงไม้เท้า แม่เนี่ยไพ่อันนี้มันงอไหมหมอสับยากมากเลย ไพ่มันเป็นเหมือนมันงอขึ้นหน่อยเห็นปะ อ่ะขอใบนี้นะ โอ้โหเก้าสอด หุย ใครที่มีคู่แข่งให้ระวังหน่อยนะ อันนี้แม่หมอหมอเขาเตือน ระวังนี่ไม่ใช่ระวังเขานะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วขึ้นกับ Magician ด้วย คุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดอยู่แล้วคุณรู้ทันคนอื่นอยู่แล้วคุณรู้ฟ้ารู้ดินอยู่แล้ว แต่คุณมักจะเอาคำพูดหรือการกระทำของใครบางคนมาคิด มานอนคิดเลยเนี่ย แบบนี้เลยเนี่ยเก้าสอดนะเนี่ย มานอนคิดไม่ต้องคิดค่ะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วตัดอะไรที่มันไม่ดีตัดออกไปไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจต้องกลับมาเหมือนอันเนี้ยต้องกลับมาสู้ เก้ากับเก้าขึ้นด้วยกันแม่หมอบอกเลยว่า กว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านอะไรที่ไม่ดีอ่ะมันต้องมีเจ็บบ้างแหละ มันมีเสียใจบ้างแหละ แต่มันคือบทเรียนมันคือบทเรียนที่ทำให้คุณได้รู้นะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวในด้านนี้ไม่ต้องเอามาคิดใครจะว่าอะไรพูดว่าเหมือนที่ลูกดวงบางคนว่าแม่หมอเนี่ย แม่หมอก็ไม่สนใจ เพราะความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันมีคนชอบมันก็ต้องมีคนไม่ชอบเราถูกปะ อืมแม้กระทั่งเราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเนี่ย ลูกดวงบางคนแม่หมอก็ไม่ได้รู้จักอ่ะโอ้โหมาว่าแม่หมอเหมือนรู้จักนิสัยแม่หมอมากเลย แม่หมอก็แค่อ่านตามไพ่อ่ะเออแม่หมอจะอาจจะมีพูดวนไปวนมา ก็คำพูดอ่ะมันก็พูดได้แค่เนี้ยอืมมันมันจะคำพูดมันก็จะคล้ายๆเดิมๆเพราะมันเป็นคนคนเดียวเนาะมันเป็นคนเดิมที่พูดอ่ะเออบางทีพูดเนี่ยพอพูดแล้วก็ <laughs> แม่หมออาจจะพูดไม่ดีกับเขานะคนคนนั้นนะแม่หมอบอกว่ามาอ่านเองนะ <laughs> แม่หมอว่าอ่านมาอ่านแล้วจะเข้าใจเวลามาพูดตอนอย่างเงี้ย มันคิดไม่ค่อยออกหรอกอืมมันคิดคำพูดไม่ค่อยออกมันก็จะมีแต่คำพูดเดิมๆแหละถ้าคนที่เขาชอบเขาเข้าใจเขาก็จะรู้อะแต่บางคนเขาไม่เข้าใจอะอยากจะได้ยินคำพูดอะไรอะได้ยินคำพูดใหม่ๆของแม่หมอเหรอ ก็เป็นคนพูดอย่างเงี้ยมันก็พูดอยู่แบบนี้แหละอืมประมาณอ่ะพูดเรื่องตัวเองไงอ่ะต่อ <laughs> บอกเลยว่าคุณไม่ต้องคิดเนี่ยยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยตัวแม่หมอเองไม่สนใจจ้ะจะว่าอะไรว่าไปเหอะถ้าพูดไม่ดีหน่อยแบบพูดจาไม่ดีกูมึงเงี้ยอันนี้คนอื่นเขาพูดนะลูกดวงคนอื่นคนไหนที่พูดไม่ดีกูมึงอะแม่หมอแม่หมอบอกเลยไม่สนใจจ้ะ อืม ต้องทำให้ได้แม่หมอผ่านมาแล้วแม่หมอผ่านมาได้คุณก็ต้องผ่านได้แม่หมอเชื่อลูกดวงแม่หมอเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ถ้าคุณผ่านไม่ได้ก็แค่ ไม่แบบสมมติว่าคุณเอาเรื่องบางเรื่องมาคิดแม่หมอบอกคิดก็ได้สมมติคุณมามาคิดในเรื่องที่คุณเศร้าใช่ไหมมันทำให้คุณแบบไม่อยากทำอะไรไม่มีกำลังใจ คุณไปหาอะไรดูหรือคุณไปอาบน้ำหรือไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิแต่บางทีนั่งสมาธิเหมือนคิดไปไกลกว่าเดิมอีกถูกปะแต่ มันก็ยังดีกว่าคุณไม่ทำอะไรมานอนคิดอยู่เฉยๆอย่างนั้นมันไม่ได้มันไม่ได้อะไรอ่ะ อืมมันไม่ได้อะไรถ้าไปก้าวก้าวขึ้นไปอ่ะมันต้องเจ็บบ้างแหละมันอาจจะเจ็บบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรคุณเก่งอยู่แล้วแม่หมอมองเนี่ยคุณทำมาเก้าครั้งแล้วคุณจะทำครั้งที่สิบไม่ได้หรอทำไปเลย อ่ะแค่นี้อ่ะต่อ วนวนมาเรื่องแม่หมออีกอะ มักจะชอบวนมาเรื่องตัวเองเนาะ ลูกดวงอาจจะชอบฟังเรื่องแม่หมอก็ได้นะ อ่ะต่อ อ่ะขอไปนี้ โอ้โห เห็นไหม มาแล้วจ้ะ คิงเหรียญมาแล้วจ้ะ มา ผู้ร่ำรวย ผู้มั่งคั่ง อืม ถึงจะไม่ได้ใหญ่เหมือน The Emperor หรือ The Empress อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหรียญมายืนยันแล้วจ้ะ คิงเหรียญนะจ๊ะ เป็นคนที่มีเงินในระดับหนึ่งนะ ถ้าไม่มีเงิน คุณก็จะมีเงิน บั้นปลายชีวิตคุณสุขสบายแม่หมอบอกเลย เป็นคนคิดเยอะนะ เป็นคนชอบคิดนะคุณอะมีไพ่เก้าสอดมาบอกเลยเป็นคนคิดเยอะ อืม ถ้า ถ้า ถ้าคุณลบเรื่องความคิดคุณได้นะ คุณสังเกตไหม <laughs> สิบดาบอันนี้ เก้าดาบอันนี้ ถ้าลบเรื่องความคิดไปได้นะ ชีวิตคุณดีมาก ดีแบบมีแต่คนอิจฉาริษยาเลยแหละจ้ะ บอกเลย แค่ความร่ำรวยคุณเนี่ยมันก็ไปเตะตาคนอื่นแล้ว ทั้งๆที่ไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะ พวกคิงเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใครหรอก แต่สิ่งที่เขาต้องทำคือต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นแค่นั้น อ่า ก็เหมือนคุณอะ เข้าใจไหม อ่ะต่อ ขอใบนี้ มา โอ้โห เห็นไหม ยังไม่ทิ้งการช่วยเหลือ อุ้ย โอ้โห นี่ บอกเลย คุณนะ ชีวิตคุณบั้นปลาย บั้นปลายชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขในแบบฉบับของคุณ ในแบบ บางคนเป็นคนที่เพียง เขาเรียกอะไรนะ ใช้ชีวิตแบบเพียงพอ เอ้ย พอเพียง <laughs> พูดผิด ใช้ชีวิตแบบพอเพียง แต่คุณมีความสุขนะ คุณมีเงินนะ แต่คุณใช้ชีวิตแบบพอเพียงอะ ในบางคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติด้วย มีบ้านอยู่นู่น แต่ไม่อยู่นะ ไม่อยู่กันตรงนี้เนี่ย ไม่อยู่ทำไมตรงนี้ ไม่อยู่ตรงบ้านเนี่ย ไม่อยู่นะ มันบ่งบอกเลยเนี่ย ที่ทะเลเห็นไหม เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องร่ำรวยมากก็ได้ ในบางคนเนี่ยชอบนะ แม่หมอมองบางคนไม่ได้ร่ำรวยหรอก แต่มีความสุข อืม แต่เด่น แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบวุ่นวายกับใครด้วยดูดิ อืม ชอบอยู่กับพวกสัตว์อะเนี่ย ชอบอยู่ <laughs> ชอบใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์น้อย เนี่ย อยู่กับปลา บางคนอาจชอบเลี้ยงปลาก็ได้นะ อ่า อยู่กับปูหอยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนชอบไปเที่ยว เที่ยวทะเลก็มี แต่บางคน อ่า นิสัยคุณอะชอบ ชอบอะไรที่แบบสดชื่นสดชื่นอะ อืม ประมาณอย่างนี้ แต่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะ นี่คิงเหรียญนี่บ่งบอกเลยว่าเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆ ค่อยพูดค่อยจานะ แต่เวลามีใครมาขอความช่วยเหลือก็ขอ ก็ให้ ให้เขาช่วยเหลือเขาไปเนี่ย อืม นึก นึกถึง นึก <laughs> เห็นอันนี้ เห็นไพ่อันนี้ทีไรนึกถึงพระพ่อศิวะตลอดเลย พระ พระศิวะ อืม แต่แม่หมอเรียก เรียกท่านว่าพ่อเนาะ พ่อศิวะ อืม ท่านจะนิ่งๆ นั่งของท่านนิ่งๆ นั่งเหมือนนั่งสมาธิของท่านนะเนาะ เนี่ย คล้ายๆคุณอะ อย่างที่บอก อันนี้เปรียบให้ฟังนะ มันจะไม่ว่าแม่หมออีก เออ เปรียบให้ฟังว่าคุณเป็นอย่างเงี้ย นิ่งๆ ไม่ชอบยุ่งกับใคร แต่มักจะมีใครมายุ่งกับคุณ เพราะว่าคุณมันเด่น <laughs> คุณเป็นคิงไง เขามาขอความช่วยเหลือ มาขอบารมี คุณมีบารมีอะ คุณเข้าใจไหม คิดเป็นอย่างนี้ คิดว่าคุณมีบารมี แต่ข้อเสียของคุณคือคุณคิดเยอะนะ ถ้าลบ ลบตรงนี้ได้คือดีมาก เงียบนิ่งไม่พูดนะ แต่เป็นคนคิดเยอะ เวลาได้ยินอะไรมาชอบเอาไปคิด อืม คิดอยู่นั่นน่ะ คิดวนคิดวนอยู่นั่นน่ะ บางคนนี่คิดทุกวันด้วย อืม จะจะไม่คิดเฉพาะเวลาไปทำนู่นทำนี่หรือไปทำงานหรืออยู่กับกลุ่มเพื่อนจะไม่ค่อยคิด แต่ถ้าอยู่คนเดียวชอบคิด ยิ่งก่อนนอนเนี่ยชอบคิด <laughs> บอกเลย อ่านี่ก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ให้ค่าครูแม่หมอ ส่วนหนึ่งแม่หมอก็นำไปทำบุญเนาะ สิ่งใดที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้กลับคืน ทุกๆคนนะคะ ที่ให้แม่หมอมาเนาะ ความสุขความเจริญมอบให้นะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ